สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีตั้งสเต็ปนะครับของ Baofeng M สิบสาม pro เป็นตัวนี้นะครับ Baofeng M สิบสาม pro วิธีตั้งสเต็ปมันก็ไม่ยากนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ วิธีตั้งสเต็ปให้กดเมนูไปหนึ่งทีครับเพื่อจะเข้าเมนู
Menu.
ไปเมนูที่หนึ่งนะครับ กดลูกศรขึ้นนะครับอ่านี่ครับเมนูนี้นะครับอ่าทีนี้เราก็เลือกนะครับอ่ากดเมนูครับเพื่อจะเลือกค่านะ ครับ
Frequency set.
สำหรับย่านดำนะครับ ย่านดำนะครับอ่าให้อยู่ที่เลขห้านะครับ ตัวนี้นะครับเลขห้าเสร็จแล้วให้กดเมนูยืนยันครับปุ๊บอ่าก็คือเรียบร้อยนะครับ
Confirm.
ตัวนี้อ่าตัวนี้ก็คืออ่าอยู่ที่เลขห้าเลขห้าคือมาตรฐานนะครับ แต่มันก็มีกรณีพิเศษนะครับ ถ้าสมมุตินะครับเป็นเลขเจ็ดตัวนะครับ อันนี้มันเลขหกตัว หนึ่งหกแปด หนึ่งหกศูนย์นี่นะครับก็คือหกตัวนะครับ ถ้าเป็น หนึ่งหกแปด แปดแปดเจ็ดห้า หรือความถี่เจ็ดตัวอื่นที่เรากดแล้วมันไม่ลงตัวนะครับ ถ้ากดไม่ลงตัวให้เราปรับไปที่ สิบสองจุดห้า นะครับ สิบสองจุดห้า นะครับอ่าถ้าปรับไม่ลงตัวนะครับ ถ้าเรากดความถี่ไม่ลงตัวอ่าให้กดเมนูครับปุ๊บเพื่อจะเปลี่ยนค่านะครับอ่าลูกศรให้เป็น
Frequency set.
สิบสองจุดห้า นะครับ สิบสองจุดห้า ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วให้กด
Confirm.
เมนูยืนยันให้เป็น สิบสองจุดห้า นะครับอ่ะนะครับจำจำไว้ให้ดีนะครับ ปกติใส่ ห้า เค นะครับ ห้า เค ถ้า ห้า เค นะครับ ใส่ความถี่ไม่ลงตัวให้เปลี่ยนเป็น สิบสองจุดห้า นะครับสำหรับ สิบสองจุดห้า นี้นะครับรวมไปถึงย่านแดงด้วยนะครับ ย่านแดงก็ใส่ สิบสองจุดห้า นะครับ ย่านแดงย่านข้างล่างนี้นะครับอ่านะครับ ไม่งงนะครับ ไม่งงนะครับอ่าเอาง่ายๆนะครับ ก็คือ หนึ่ง ปรับไปที่ ห้า เค นะครับ ถ้า ห้า เค แล้วท่านกดความถี่ไม่ได้ให้เปลี่ยนเป็น สิบสองจุดห้า นะครับอ่าส่วนย่านแดงนะครับอยู่ที่ สิบสองจุดห้า เหมือนกันนะครับอ่ะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับอ่ะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ